และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม โอ้โห จะได้ใช้ไหมเนี่ยไอสัตว์โดนเซตด่าน เรียบร้อยครับ ธนาวิน อาจจะต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ไม่ได้ใช้แน่นอนเซตเนี้ย ด่านเนี้ย วิ่ง ด่านนี้คือทำใจเลย เฮ้ย เอ้า มั่วนี่หว่าไอ้สัสหลอกใคร ด่านนี้คือด่านยอดแย่ที่สุดละในเกมนี้ ผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลย ไม่มีด่านไหนจะเล่นยากไปกว่านี้ละสำหรับ killer มันไปให้คนอื่นฟื้นฟูให้ปะ เย็ดเย็ดเย็ด เอา เรียบร้อย เย็ดเคเลือดเดือดไอ้สัตว์ <laughs> เลือดเดือดในมือถือด้วย อย่าก็ เลือดเดือดก็ต้องหมดไปก่อนนะน้องเพราะว่ามันไม่ค่อยเดือดแล้ว เฮ้ยโอ้โหล็อก เลือดเดือดมันอาจจะไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ใต้ดินอยู่นี่เปล่า โอ้ใต้ดินไม่ได้อยู่นี่ไอ้สัตว์ เลือดเดือดคือลงมาจากเสาแล้ว กด สามารถกดเพื่อให้รีสถานะหมดกำลังได้ครับ แบบสปรินต์แล้วก็สปรินต์ได้อีกทีหนึ่งอะตะแก <laughs> เชิงเยอะเชิงเยอะ อ้าวพลาดหรือเปล่าจากวันนี้ ไอ้ perk ขวามัน buff มาเหรอไม่มี cooldown เหรอ ใช่ป่ะเนี่ย มึงจะโดดอีกกี่ทีอะกูก็โดดตามได้เสมอ สวัสดีครับคุณโรเนโกะ อย่าแข่งขืนกับพี่น้องน้องไม่รอดหรอกเข้าใจไหม อุ้ย perk ขวานี่มันไม่มี cooldown แล้วอ่ะอย่างเงี้ยใช่ปะ น่าจะได้เรื่อยๆเลยอ่ะทุกครั้งที่แขวนอ่ะ ทิ้ง จะแตะจะแตะเครื่องเหรอ ไปเวหิวซะแล้ว ยัดเลย <laughs> ยัดเลยอยากอะเรียกยัดเลยอะน้อง พี่ยัดเลยนะ อืม รอบนี้พี่มายัดแล้วพี่เก็บบัตรลัด อืมอย่าเชิงเยอะพี่โนเชิงพี่เดินตีอย่างเดียว มันแล้วแต่คนโดเนทครับคุณโดเนโกะ ถ้าแข่งเครื่องล้มแน่ครับไม่มีสปินแล้ว ล้มแน่ครับโนสปินแล้วอะ มีขวดอีก หมดละ มาตรงนี้โดนเก็บบัตรลัดตีแน่นอนถ้าเล่น ดูคลิปพี่ตอนกินข้าวแล้วก่อนนอนสนุกดีครับ ยินดีครับยินดีที่สนุก แต่ก่อนนอนกูไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่หรอลงคลิปแค่ตอนกินข้าวนะ เรียบร้อยจ้าไม่มีไม่มีมันหมดกำลังเพื่อน ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มันหมดกำลังเพื่อนโดนเปิดขวาไปหมดกำลัง จะไปแตะเครื่องนั้นหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเมก เหลือสองคนแล้วล่ะ เที่ยวเครื่องก่อนครับไม่รีบเล่นแบบใจเย็น เมกอยู่ซ้าย อ๋อไปไหนวะ เจ็ดด่านนะไอพวกเด็กเปรต แม่ง เล่นธรรมดาก็เล่นยากอยู่แล้วยังโดนเซตด่านอีก เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆ นี่ผมเจออย่างนี้ทั้งคืนเลยนะ ใส่ตี้เล่น เออมาไม่ใช่ใส่ตี้มาตี้ใส่ด่านเซตของจัดเต็ม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ perk ขวาคือทำใช่ perk ขวาคือโลหิตกังวานครับถูกต้อง perk ขวาคือถ้าเกิดเขาเจ็บแล้วเราแขวนนะครับมันจะติดสถานะหมดกำลัง อ่า น่าจะปรับมาเนี่ยมันไม่มี cooldown เลยน่าจะไม่มี cooldown แล้วคือทุกครั้งที่แขวนคือถ้าเกิดมีคนคนไหนที่เจ็บอยู่อ่ะจะติดหมดกำลังครับ อืม เนี่ยดูผมเจออย่างนี้ทั้งคืนแล้วเนี่ยตีสี่แล้วก็ซัดเต็มมาขนาดเนี้ย อืม จัดเต็มมาแบบสุดๆอะ ไหนผมอ่านหน่อย เมื่อแต่ผู้รอดชีวิตแขวนบนตะขอผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บทุกคนในสถานะเลือดท่วมและหมดกำลังเป็นเวลาสามสิบวิเลือดท่วมก็คือสถานะหัวหมูครับแต่ฮิวไม่ช้า อ่า ประมาณนั้นเนี่ยสถานะเลือดท่วมจะลดความคืบหน้าในการรักษาเมื่อไม่ได้รับการรักษาก็คือถ้าเกิดฮิวแล้วฮิวไม่เสร็จ ประมาณนั้นก็คือหลอดหลอดที่ฮิวไว้ก็จะลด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  ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่มี cooldown แล้วอย่างดีแต่ว่าทำงานแค่สามสิบวิ จริงๆจริงๆ จริงๆแล้วเอาเอามองฮิวออกแล้วใส่ไอเนี่ยดีกว่า แต่ว่าเอาคือได้ใช้จังหวะเดียวเองมองฮิว อาจจะเอามองฮิวออกแล้วใส่เป็น ไอเนี่ยปั่นแล้วหมดกำลังเซตนี้น่าจะ work กว่า สัตว์แม่ง sprint สองทีอย่างเหี้ยเลย <laughs> เฮ้ยเหี้ย sprint สองทีแม่ง sprint จน skill ผมหมดอะ